เครื่องถอดตัวนี้นะคะ ลูกค้าของเรานะคะ เลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นนะคะ เจ็ดศูนย์หก ดี เอส สีน้ำเงินนะคะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแขนช่วยด้วยนะคะ เป็นระบบล็อกลมค่ะ เราจะมีทั้งหมดสองสีด้วยกันนะคะ ก็คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ สเปคนะคะก็จะใช้ออถอดยางรถยนต์นะคะ เป็นระบบล็อกลม มีแขนช่วย จำนวนเท้าเหยียบนะคะ มีสี่เท้าเหยียบค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางของจาน ยี่สิบหก นิ้ว ขยับปากจับขอบแม็กได้สามรู จับกระทาล้อด้านใน สิบสองถึงยี่สิบสอง นิ้ว จับกระทาล้อด้านนอกนะคะ สิบสามถึงยี่สิบหก นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางของล้อยางนะคะ สูงสุด หนึ่งร้อยห้า เซนติเมตร ความหนาของหน้ายาง สามถึงสิบสี่ นิ้ว ใช้ได้กับปั๊มลมขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลิตรขึ้นไปนะคะ แรงดันในการทำงาน แปดถึงสิบ บาร์ ระบบไฟนะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็มี สามร้อยแปดสิบ โวลต์ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟได้นะคะ กำลังมอเตอร์นะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นะคะ หรือว่า หนึ่ง แรงนะคะ ตัวนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบหก กิโลนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราจะให้พี่ช่างนะคะ ได้ทำการอธิบายวิธีการใช้งานนะคะ แบบคร่าวๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวพบกับพี่ช่างกันเลยนะคะ พี่ช่างสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า ก็เครื่องตัวนี้นะครับก็คือเป็นอ่า แทบจะเป็น full option เลยนะครับก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีแขนช่วยด้านข้างนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับล้อที่มีอ่ายางที่ค่อนข้างแก้มเตี้ยนะครับ
ค่ะ
อ่า พวกขอบสิบแปดนะครับ อ่า ยางพวกสี่สิบ สี่สิบห้า สามสิบห้ามันเนี่ยใช้ได้นะครับเขาจะมีแขนพวกเนี้ยช่วยกดนะครับ
ค่ะ
พวกรันฟงรันแฟตได้นะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับจะเป็นประเภทล็อกลมนะครับ ล็อกลมแกนตันนะครับ ตัวนี้ฮะจะเป็นจะเป็นแกนเหล็กทั้งแท่งเลยนะครับ ไม่ใช่เหล็กโป่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวล็อกเองเขาจะเป็นใช้ลมนะครับ แบบนี้ฮะ แบบนี้เลยครับ แน่นหนาครับผม ล็อกเขาจะล็อกทั้งหน้าและหลังนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นลงนะครับ ล็อกในเวลาเดียวกันแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย
ค่ะ
แบบนี้เลยครับ
ค่ะ
ต่อมานะก็จะเป็นพวกขาเหยียบนะครับ ขาเหยียบเขาจะมีอยู่สี่อันนะครับ เริ่มต้นจากตัวแรกนะครับ ก็คือตัวคอกระดกนะครับ ตัวนี้ฮะ
ค่ะ
ตัวคานด้านบนนะครับ จะกระดกไปหน้าหลังนะครับนี่ฮะ เราเหยียบจนเนี่ยเหยียบปล่อยนะครับ เขาก็จะกระดกไปข้างหลัง
อ๋อก็
อ่า แต่กรณีกระดกนะครับ อย่าลืมล็อก อย่าลืมล็อกลมด้านบนด้วยนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ล็อกปุ๊บเขาจะไหลไปด้านหลังนะครับ
อื
กระแทกเลยนะครับ
มค่ะ
อ่ะกดอีกทีครับ นี่ฮะก็จะมา นี่แบบนี้เลยครับผม
ค่ะ
นิ่มๆครับ ไม่มีกระแทกครับผม นี่เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรูปวงกลมนะครับ มีลูกศรชี้ออกสี่มุมนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระจับล้อนะครับ นี่ฮะสี่มุมเลยนะครับ
ค่ะ
เรากดปล่อยเลยครับผม ใช้เสมอใช้เท้าแล้วกันนะครับ นี่ฮะกดปล่อยครับเราจะอ้าจนสุดครับ
ค่ะ อืม
นี่เลยฮะ กดอีกทีครับ แบบนี้ฮะ
ค่ะ
กดมาแตะแตะครึ่งเดียวครับ เนี่ยเขาก็จะหยุดให้แบบนี้เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าแต่นิดเดียวเขาจะค่อยๆหุบเข้ามาครับ
ให้มันพอดีกับยางเรานะคะ
ใช่ครับเพราะว่าบางทีเราไม่แม่นใช่ไหมครับหรือว่ายางที่เป็นพวกรันแฟตนะครับมันจะเข้าไปเกาะยากใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็ค่อยๆแตะเข้าไปครับแบบนี้
ค่อยๆทีละนิดใช่ไหมคะ
แบบนี้ฮะ ใช่เดี๋ยวมันจะไปบิ่นขอบครับเดี๋ยวขอบขอบแม็กลูกค้าจะเสียหายครับก็จะมีแบบหยุดให้
ค่ะ
นี่แบบนี้เลยพอได้ปุ๊บเราก็ล็อกแน่นไปเลยนะครับ
ค่ะ
อันที่สามนะครับสัญสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือจะมีรูปล้อนะครับแล้วก็จะมีปากเป็ดนะครับที่กดยางนะครับ แบบนี้เลย
ค่ะ ตัวนี้นะคะ
นะครับ ใช่ครับตัวนี้นี่ต้องขอยืนนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ครับตัวนี้จะมีหน้าที่ไว้บีบยางนะครับนี่ครับเปิดจนสุดแบบนี้ครับแล้วก็บีบขาเหยียบครับ แบบนี้เขาจะเข้ามา
อืมเขาก็จะเข้ามาบีบยางเลยนะคะ
ใช่ สังเกตสังเกตง่ายๆสังเกตที่แกนครับแกนเขาจะหุบเข้ามานะครับ
อ๋อค่ะ
นี่ฮะ พอหลุดแล้วก็ปล่อยเขาออกไป
ค่ะ
ตัวนี้จะมีหน้าที่สำหรับบีบยางให้มันหลุดจากขอบแม็กนะครับ เพื่อทำการถอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เลยนะครับ ต่อมานะก็จะเป็น ที่สี่นะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของจานด้านบนเนี่ยครับดูมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์สัญลักษณ์จานเลยแล้วมีลูกศรซ้ายขวานะครับตัวนี้มีหน้าที่หมุนจานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อทำการถอดนะครับ เนี่ยเหยียบลงนะครับ เพื่อถอดยางหรือใส่ยางขอโทษทีครับลืมเสียบปลั๊ก แป๊บนึง
<laughs> ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบสินค้านะคะชุดใหญ่นะคะ
แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเหยียบลงนะครับก็จะหมุนขวา นี่แบบนี้เลยนะเอาไว้ถอดตัวนี้ถอดยางและใส่ยางเข้าไปในแม็กนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อ่ากรณียางติดนะครับ หรือว่ายางมันตึงนะครับ เอาต่อไม่ได้นะครับกลัวยางฉีกเรางัดขึ้นครับ นี่เขาจะคลายให้นะครับ
อืมค่ะ
แบบนี้เลย ทุกอย่างก็ทำเซตไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ขาเหยียบตัวที่ต่อไปสุดท้ายเลยอยู่ข้างเครื่องครับ
ประมาณนี้
ตัวนี้ฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้มีสำหรับหน้าที่ไว้เติมลมครับ
ค่ะ อืมตัวนี้นะคะ
นี่ฮะ เวลาเราใส่ยางเสร็จแล้วเราก็ เติมได้เลย
อืม
ยางแรงครับ
ค่ะ
นี่ยางทั่วไปขึ้นขอบแน่นอนครับ นี่เลย
อืมค่ะ
โอเค
ครบเซตเลยนะคะ
นี่ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น option ที่เราเสริมเข้ามาในกรณีถอดพวกแก้มเตี้ยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เลยครับ ตัวนี้จะมีหน้าที่อะไรมีหน้าที่กดขอบแม็กนะครับ อย่างเช่นนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับ ล็อกนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อย่างกรณีมียางนะครับอยู่ลูกค้าเขาอ่ามีแต่ยางใหม่เนาะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่อยู่ด้วยอ่ะขออนุญาตไลฟ์สดแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีหน้าที่กดขอบแม็กนะครับ นี่กดขึ้นไปเลยแบบนี้
อืม
นี่นะครับ กดหน้าเมาส์ได้นะครับเพื่อไม่ให้ยางมันบวมนะครับ
อืม ค่ะ
ตัวนี้ถอดได้นะครับ อ่า นี่ไว้กดยางนะครับ แบบนี้เลยเขาจะสวิงตามครับแบบนี้ สวิงตาม
แต่เราจะจับเขาให้อยู่ตรงไหนเลยนะคะ
ใช่ครับสามารถปรับเกลียวขึ้นลงได้นะครับหน้ายางไม่เท่ากันนะครับความหนาความบางไม่เท่ากันนะครับนี่ครับ
ปรับได้เลยนะคะ
ได้หกนิ้วเก้านิ้วสิบนิ้วสิบนิ้วครึ่งนะครับสามารถกดปรับตัวนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นตัวงัดยางด้านใต้ขึ้นมานะครับตัวนี้ แบบนี้เลยงัดงัดยางให้หลุดจากขอบล่างครับ
ค่ะ